สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแคทอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ และในชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงเรียนของอาจารย์ศิวการนะคะ จากการที่เด็กๆได้ส่งคลิปการอ่านและการคัดคำเข้ามาให้คุณครูดู คุณครูต้องขอบอกว่าเด็กๆมีพัฒนาการในเรื่องของการอ่านและการเขียนดีขึ้นมากเลยค่ะ จนคุณครูจะต้องขอ ยกนิ้วให้เลยค่ะเด็กๆ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ และจากการที่เด็กๆได้ฝึกอ่านบ่อยๆ อ่านซ้ำๆ อ่านย้ำๆ ก็จะทำให้เด็กๆสามารถเขียนตามคำบอกได้คะแนน สิบ คะแนนเต็ม และเด็กๆส่วนใหญ่ก็สามารถเขียนตามคำบอกได้คะแนน สิบ คะแนนเต็ม ยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะค่ะเด็กๆ และสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับสระตัวใหม่ค่ะ แต่จะเป็นสระตัวใดนั้นอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้วตามคุณครูมาเลยค่ะ และสำหรับสระตัวใหม่ที่คุณครูจะแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสระอึค่ะเด็กๆ สระอึมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะเด็กๆ นี่คือสระอึ สระอึ ออกเสียงว่า อึ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ สระอึ ออกเสียงว่า อึ อึ สระอึนะคะ จะต้องอยู่ด้านบนของตัวอักษรเสมอนะคะ สระอึ จะต้องอยู่ด้านบนของตัวอักษรนะคะ เด็กๆ คุณครูจะลองเอาตัวอักษร มาเติมลงไปนะคะ คุณครูเอาตัวอักษร คุณครูเอาตัวอักษรรอเรือ มาเขียนไว้ด้านล่างของสระอึนะคะ คำนี้ก็จะออกเสียงว่า รอ อึ รึ รอ อึ รึ เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ รอ อึ รึ เด็กๆค่ะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะลองเปลี่ยนตัวอักษรตัวใหม่นะคะ คุณครูเอาตัวอักษรมอม้ามาวางข้างล่างสระอึคำนี้จะออกเสียงว่า มอ อึ มึ อีกรอบนะคะ มอ อึ มึ เด็กๆลองออกเสียงดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ครูจะเปลี่ยนตัวอักษรอีกหนึ่งตัวนะคะ คุณครูเอาตัวอักษรคอควายมาวางไว้ด้านล่างของสระอึคำนี้ก็จะออกเสียงว่า คอ อึ คึ คอ อึ คึ เด็กๆลองออกเสียงดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ เยี่ยมยอดมากๆเลยค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปอ่านคำของวันนี้กันนะคะ พร้อมแล้วไปอ่านคำกันเลยค่ะ